เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่กับผม hastgame mongus ตอนนี้มาอยู่กันใน Friday Night Funkin อีก mod หนึ่งครับ นั่นคือ mod ที่มีชื่อว่า Sketchy น่าจะเป็นวาดภาพนะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับตัวนี้นะ เป็นรูปคน วาดภาพแบบง่ายๆนะ มา โอเคมาเรียบเป็นงาน แน่นอนผมก็เล่นในเว็บเบราว์เซอร์นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นในเว็บ ในตอนเราโหลดนะ โอเคมาตอนเล่นโหมด รู้สึกว่าผมจะไปเล่นในตัวที่มีหัวกับขาเนี่ย มันไม่ได้ลูกศรออกมาเลยนะเกมมันจะบังนะ มาอันนี้ไม่รู้ว่าเกมบังหรือเปล่า โอเคแน่นอนไอ้ mod นี่มี3เพลงนะมา โอเคมา let's go มี3เพลงด้วยมาเตรียมตัวไว้ ไม่ทราบว่าจะมีเนื้อเรื่องหรือเปล่านะผมก็ยังไม่ได้ดูเลย มา แต่ก็ช่างเธอมาเดี๋ยวพร้อมแรปกัน โอเค มา ไม่รู้ว่ามันจะบ้าหรือเปล่านะว่าไอ้ลูกศรเนี่ยมันไม่ขึ้นไม่มีวี่แวว ตอนนี้ฉันอยู่ในวาดภาพที่สวยงามแล้ว เดี๋ยวก่อนนะไม่กี่นาทีหรอก คุณอยู่ที่นี่นะฉันจะวาดคุณ เอางั้นเหรอ มา เกมบังไหม โอเคเสียงมันเงียบ โอเคมาแล้วก็ผมนะมาเดี๋ยวบอ ออกมาแล้วลูกศร เสียวฟันเลย นี่โอเคได้ครับ โอเคมีภาพวาดจิกกี้ด้วยตัวละคร mod อื่นนะ โอเคได้ โอเคได้แล้วที มา เสียงนั่นก็คือเป็นเสียงเขียนดินสอนะเขียนวาดภาพ โอ้ยโอ้ยตายไปตัวหนึ่ง มาเอาเลยเลยมา <laughs> มี3เพลงนะ โอ้ย โอ้ย โอ้โหเสียงเพลงเป็นดินสอเลยเกียน โอเคมานั่นแหละ ตายไปตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวนะจบหรือเปล่าว่าทำไมจบเร็วจังวะเพลงแรก ทำไมเพลงแรกมาจบเร็วจังวะโอเคจบก็ช่างเถอะมาเพลงที่2เพลงที่3ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะ มาเพลงที่สอง เอ้ยก็ได้เดี๋ยวฉันจะมาต่อให้นะ เอาเลย คุณต้องวาดภาพมันอยู่ในกระดาษนะก็ต้องออกจากในนี้ บิบวิบสกิปบิบ คุณสามารถเดี๋ยวถ้าไม่ออกไปเดี๋ยวฉันจะฆ่าฉัน บิบบิบสกิปบิบ โอ้ใช้กับตอนที่วาดภาพ นายแล้วก็ girlfriend และแฟนสาวด้วยนะแล้วก็นายวาดภาพแบบสยองขวัญหน่อย โอเค คุณรู้ภาษาอังกฤษไหม
Three, two, one, go!
เอาเลยมาเพลงที่สอง โอ้โหเพลงสไตล์เด็กแว้นเอ้ยเด็ก b-boy เอ้ยถูกแล้วโอ้โหเร็วขนาดนี้มา เอ้ยเอ้ย มาเอาเลย มา เยอะ โอเคได้ โอ้โหเร็วนี่ผมตรวจหาหรือเปล่าเนี่ยเร็วขนาดนี้ มา โอ๊ยโอ๊ยวิ่งไปหน่อย โอเคสวย มาโอเคเดี๋ยวฟ้าหน่อย มา โอเคสวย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  เยสมีเสียงด้วย โอ้ยโอ้ย ได้ อย่าหาว่าผมโกงนะเล่นในเว็บเบราว์เซอร์นะมันจะสามารถได้ด้วย <laughs> เยี่ยมไปเลย มาใช้วิธีครับมือใหม่ด้วยอึ๊บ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 นั่นแหละ สวย very good อุ้ย มาแล้วกันแล้วกันแล้วเอ้ย อุ้ย โดนไปหน่อย จบแล้วใช่ไหม โอเคจบสักที ทำไมเพลงที่สองมันจบเร็ววะยิ่งกว่าเพลงแรกเลยโอ้โห เพลงมันจบเร็วเกินตีไอส่วนใหญ่ mod มันจะร้องเพลงนานนะ ฉันขอโทษนะที่ฉันจะทำลาย แต่ผมก็รู้ว่าจะอยู่ในนี้ ฉันขอโทษนะที่จะเกิดอะไรขึ้นแต่ห้ามฉันจะรำคาญสิ่งนี้ ฮะ
Three, two, one.
เฮ้ย โดนฉีกเลยโดนอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้โหเสียง มันโซ่กระทบเลย โอ้ย นั่นแหละโอ้โหโดนกระดาษยับเลยใครฉีกวะเนี่ยเด็กไม่ดีต้องโดนอย่างนี้ โอเคมันจะย่างในเพลงที่สองนะ มา โอ้เอาจริงเลยเหรอ เออสวย โอ้ my god สวยเลย ป้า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 ผม โอ้ย เฮ้ยเหนื่อยมาก เอ้ยได้เราได้แล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย มาไม่ไหวแล้ว แต่ถ้าไม่ตายแม่ง จบแล้วยัง เฮ้ยจบเร็วเกิน <laughs> What the fuck man จบเร็วเกิน โอ้โหรู้สึกว่า mod นี้เพลงมันจะสั้นนะจบเร็วมากโอ้ my god ยิ่งกว่าเพลงแรกมา โอเคดูซิว่ามีเพลงที่สี่ไหมมันอาจจะมีซ่อนอยู่นะ ดูสิ ไม่มีอ่ะเพลงที่สามเอ้ยเพลงที่สี่ไม่มีนะ โอเคก็จบไปคลิปนี้ก็หมดแล้วถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็หมดนะเดี๋ยวคลิปนี้ ก็จะสั้นนะโอเคสำหรับใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยแต่สำหรับวันนี้ผมต้องจะเล่น mod อะไรอีกมาเพิ่มมากมายนะซึ่งไม่รู้ว่าไอ้ mod เนี่ยจะเกม bug หรือเปล่านะโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมไปแล้วโอ้ยเหนื่อยมากเกิน